ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้วันพฤหัส ที่ 7 ของเดือนสิงหาวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้เดินทางมาอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์มาที่ศูนย์หน่วยกาชาดของอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ที่จะ รอต้อนรับคณะพระคุณเจ้าได้เดินทางมาจากจังหวัดพิษณุโลกได้นำสิ่งของมามอบให้พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยสงครามเดี๋ยววันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราจะเข้าไปกราบพระคุณเจ้าเพื่อที่จะเก็บบรรยากาศเพื่อนำเสนอให้พี่น้องได้ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee ได้ชมสิ่งที่ดีๆของพระคุณเจ้าได้นำมามอบให้พี่น้อง ที่ได้รับความเดือดร้อนในจังหวัดสุรินทร์ของเราครับติดตาม Kon Surin Tamdee ไปด้วยกันครับ
ขอเจริญพร อาตมา พระครูสุภัทรกิจวิบูลย์พระขวัญรองเจ้าอำเภอเนินปางเจ้าวาดวัดเนินปางพร้อมคณะสงฆ์ จังหวัดพิษณุโลก มีคณะสงฆ์จากอำเภอเนินมะปรางจากอำเภอบางระกำวัดพุทธอง จากอำเภอพรหมพิราม จากอำเภอเนินมะปรางมีวัดเนินมะปรางวัดเนินสว่าง วัดเนินทอง แล้วก็หลายๆวัด ที่ได้ ร่วม บริจาค สิ่งของเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทหารหาญที่ปกป้องชายแดนของไทยเรา และเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ก็ดี ชายแดนทุกๆหมู่บ้านก็ดีเป็นน้ำใจเล็กน้อย ได้นำมาถึง อำเภอปราสาท เรียบร้อยแล้วโดยน้ำใจเขาเรียกว่าสโลแกนว่าคนไทยไม่ทิ้งกันพระไม่ทิ้งโยม เมื่อถึงเวลา ก็ได้นำศรัทธาจากชาว จังหวัดพิษณุโลก ชาวอำเภอบางระกำชาวอำเภอพรหมพิรามแล้วก็ชาวอำเภอเนินมะปราง พร้อมทั้งคณะสงฆ์ทุกวัดและคณะศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมบริจาคเป็นข้าวสารอาหารแห้ง เป็นเครื่องครัวเครื่องใช้ต่างๆพร้อมทั้งเสื้อผ้า เพื่อที่จะ สนับสนุนให้กำลังใจกับทหารหาญก็ดี สนับสนุนให้กำลังใจกับ ผู้ที่อยู่ชายแดนไทยกัมพูชาก็ดี ที่อพยพมาอยู่ณศูนย์พักพิง แต่ละศูนย์ทราบจากท่านปลัดว่ามีจำนวนถึง20 กว่าศูนย์ด้วยกัน ถือว่าเป็นกำลังใจให้ พ้น จากสิ่งที่เรียกว่าคำว่าสงคราม ให้ความสงบร่มเย็นนี้เกิดขึ้นด้วย ผลอานุภาพ แห่งคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า ที่จะได้ปกปักปกป้องคุ้มครอง เขตแดนของคำว่า ไทยของเรา เขตแดนของคำว่าไทยของเราก็ต้อง ชื่อว่าเป็นของไทยเรา จะได้ปกป้องเขตแดนนี้ไว้เป็นกำลังใจ นะ คนไทยไม่ทิ้งกัน พระไม่ทิ้งโยม ถึงเวลานะโยมก็ใส่ บาตร นะให้พระได้ฉัน เมื่อถึงเวลาขณะนี้พระก็ ทำหน้าที่ของคนไทยรูปหนึ่งองค์หนึ่ง และรวมเป็นกำลังใจหลายๆองค์เรียกว่าเป็นคณะ ในคณะสงฆ์จังหวัดพิษณุโลก ได้ทำงานสาธารณสงเคราะห์นี้มานะต่อเนื่อง จะมีไฟไหม้ ก็ดีน้ำท่วมก็ดีหรือผู้ประสบภัย ทุกภัยนะก็จะใช้ ความสามัคคีของคณะสงฆ์ นำ สิ่งของไปให้กำลังใจพร้อมทั้งปัจจัย
มาถึงอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ได้รับ
นะบรรทุกมาตั้งจากจังหวัดพิษณุโลก นะถึง สถานที่ต่างๆถ้าหากว่าทานที่นำมายังไม่ถึงผู้รับทานนั้นก็ยังไม่สำเร็จ แต่ว่าทานทุกอย่างที่นำมาถึงผู้รับแล้วทั้งใน ค่ายทหารให้กำลังใจทหารหารก็ดีศูนย์พักพิงก็ดีและวันนี้มาที่กิ่งกาชาด ของอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ได้มอบมีท่านป
กาชาดของอำเภอพร้อมทั้ง
ญาติโยมที่ได้มาร่วมด้วยมาช่วยกัน นะโดยมีคณะสงฆ์ของจังหวัดพิษณุโลกคณะสงฆ์อำเภอเนินมะปรางอำเภอพรหมพิรามอำเภอ มารกรรมวัดโพธิ์ทองพร้อมทั้งกู้ภัยจังหวัดพิษณุโลก
อำเภอเนินมะปรางและกู้ภัยใหญ่ ปราสาทปุญญสถานของ
จังหวัดพิษณุโลก บัดนี้บุญทั้ง4สถานที่ สำเร็จแล้ว ขอแผ่บุญแห่งสาธารณสงเคราะห์ แผ่บุญกุศลให้การให้เขาบอกว่ามือผู้ให้ ย่อมอยู่เหนือมือผู้รับเสมอวันนี้ทานบารมีที่ให้สำเร็จแล้วขอแผ่ทานบารมีนี้แด่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่ชมอยู่ใน YouTube ก็ดีให้ยกมืออนุโมทนาเป็นปัตตานุโมทนาใบในทานบารมีในบุญในครั้งนี้ ให้ทุกท่านที่ได้ชมได้อนุโมทนานั้น
คิดจงทุกอย่างทุกประการขออนุโมทนาและเจริญพร
สาธุ
หลวงพ่อก็มีอะไรที่จะกล่าวถึง พี่น้องทหารหลวงพ่อ
หลวงพี่ดีกว่า
หลวงพ่อรูปไหนที่จะช่วยส่งเสริมนะครับให้กำลังใจ เราที่อยู่ในตะเข็บชายแดน และก็อย่าว่าแต่ทหารญาติโยม
นึกไม่ออก
ญาติโยมที่อยู่แนวหน้า
ได้ นึกไม่ออก
ชรบ
สาธุสาธุ
แม่สาธุ จ้าโมทนามากๆจ้าสาธุสาธุ
เดินทางมาจากพิษณุโลกช่วงกี่โมงฮะ
2 ทุ่ม
ออก2 ทุ่มเมื่อคืน
เมื่อคืน
คืนวันที่6เนาะ ถึงตี 4
ตี 4ที่บ้านผู้ใหญ่
ไปบ้านม่วงเจริญตำบลบ้านไทรก่อนครับ
ม่วงเจริญ
ครับตำบลบ้านไทร
ตำบลบ้านไทร
ครับ
ให้ผู้ใหญ่เป็นไกด์พามา
อ๋อ
ประสานไปที่ค่ายวีรวัฒน์
อือฮึ
แล้วก็ลงโรงเรียนโสตศึกษาแล้วก็ศูนย์กองกำลังสุรนารี
โอ้
สถานที่เรียบร้อยบุญสำเร็จหมดทุกที่แล้ว
ครับผมครับผม ผู้ใหญ่อยู่ตำบลไหน
บ้านไทรครับ
อยู่ตำบลบ้านไทร
ครับ
หมู่ไหน
หมู่ 4ครับพอดีพระอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ที่บ้านม่วงเจริญตำบลบ้านไทรก็เลยได้อานิสงส์จากพระ หลวงพ่อครับ ได้มา มอบสิ่งของ
ครับหลวงพ่อมากับรถกู้ภัยเนาะ ครับเดินทางด้วยรถกู้ภัยนะครับมาจากจังหวัดพิษณุโลก หลวงพ่อจำวัด
เนินมะปรางอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก
เนินมะปราง
เนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก
ตำบล
เนินมะปราง
ตำบลเนินมะปราง
อำเภอเนินมะปราง อำเภอเนินมะปรางเหมือนกัน จังหวัดพิษณุโลก
ตอนนี้เราก็จะส่งพระคุณเจ้าครับก็จะเดินทาง กลับพิษณุโลกนะครับ
เดี๋ยวได้มาทานข้าว
ครับตอนนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้ส่งพระคุณเจ้านะครับขึ้นรถเพื่อจะเดินทางกลับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ชน ครับตอนนี้รถพระคุณเจ้าก็ได้เดินทางออกจากที่ว่าการอำเภอ ปราสาทจังหวัดสุรินทร์เพื่อที่จะมุ่งหน้า เข้าจังหวัดพิษณุโลกต่อไปนะครับ เพราะว่าท่านก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ 2 ทุ่มมาถึงนี่ก็ประมาณตี 4กว่าๆนะครับ ถึงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
ครับสวัสดีครับโชคดีครับ
ครับโอเคครับ
โชคดีครับ หลังหน้าเจอกันครับผม
ผม ครับตอนนี้ ทีมงานกู้ภัยมาจากจังหวัดพิษณุโลกก็จะได้เดินทาง กลับจังหวัดพิษณุโลกนะครับเพราะว่ามี คณะพระคุณเจ้าได้เดินทางร่วม มากับคณะมามอบสิ่งของที่ ศูนย์ของอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ
ขายมวนแท้
ครับตอนนี้รถพระคุณเจ้าก็ได้เดินทางออกจาก ที่ว่าการอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ของเรา นะครับ เป็นคันแรกนะครับ คันที่สองก็จะเป็นรถ ของกู้ภัยนะครับ จากจังหวัดพิษณุโลกนะครับตอนนี้ก็ได้เดินทางเป็นคันที่สองออกจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ คันที่สามก็จะเป็นรถ นะครับ รถ10 ล้อคันใหญ่นะครับ ก็จะได้เดินทางออกเป็นคันที่สามนะครับ